สวัสดีครับ เคยเห็นไหมครับโปรไฟล์ของเพื่อนครับ กดเข้าไปดูโปรไฟล์ปรากฏว่าตัวหนังสืออ่านไม่ออกครับ กลับหน้ากลับหลัง เพื่อนบางคนอาจจะไม่รู้ครับว่าก่อนจะถ่ายรูปต้องตั้งค่ากล้องถ่ายรูปก่อน แต่ถ้าเขาไม่ได้ตั้งไม่เป็นไรครับ เราเข้าไปแก้ไขให้เขาได้นะครับ ก็เข้าไปที่โปรไฟล์เขาเลยครับ ก็จะเจอรูปเขาแบบนี้นะครับ เราก็ แคปหน้าจอเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปแก้ไขในแกลเลอรี่ของเราได้นะครับ โดยอันนี้จะเป็น เอ ไอ Gallery นะครับ ปรับแต่งได้ เมื่อกี้นี้เราแคปไว้เข้าไปตรงคำว่าแก้ไขนะครับ ตีกรอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตีกรอบแล้วก็กลับ ตอนนี้ตัวหนังสืออ่านออกแล้วนะครับ ข้างบนขวาบนนะครับ จะมีเครื่องหมายบันทึก หลังจากครอบตัดแล้ว กลับเฟสแล้ว ตัวหนังสืออ่านออกแล้วนะครับ บันทึก ส่งกลับไปให้เขาได้เลยครับ จะเห็นว่าภาพที่เราส่งกลับรูปหลักของเขา ตอนนี้ตัวหนังสืออ่านออกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปการตั้งค่ากล้องผมทำไว้แล้วครับก่อนหน้านี้ แต่อันนี้เราไม่ได้ไปตั้งค่ากล้องเครื่องให้เขา เราก็แก้ไขให้เขาปลายทางได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ถ่ายคลิปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ